ลากี่นาทีป้อเขย
นั่น หันก่อ
โอ้
เดือดละ
มันใจ๊เวลาบ่นานเนี่ย มันเป๋นถ่านสำเร็จรูป
ใช่กะ
มันฮ้องมาม่าหยัง
มาม่าสำเร็จรูปแบบคนเทิน เดี๋ยวคิงรอนี่ใส่เลยเนี่ย
เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว เฮาใส่ ป้อเขยใส่ไปในน้ำเลยกะ ตี้มันขึ้นน่ะ
บ่ เคี่ยวน้ำนี่ใส่ถ้วยนี่ น้ำตั๋วนี้เฮาต้ม มันก็เดือดคนเดียว มันไข่เป๋นถ่านแก๊ส
ถ่านกี้จ่อมไปตางไหนนี่กะ
จ่อมไปไหนฮะ แต่ว่าบ่ได้จ่อมใส่มาม่านะ ถ้าต้มใส่มาม่ากิ๋นได้หยัง
จ่อมใส่ข้าง ข้างตี้ว่าน้ำ อ๋อ
ไข่ว่ามันเป๋นถ่านเนาะ เอาน้ำใส่ เฮาก็เอาถ่านนี่ก็ใส่น้ำ มันก็เดือด ตั๋วตี้เหี่ยว นั่นใส่นี่ก็ต้อง เนี่ย เนี่ย
ไก่ตุ๋นพอดีเลย
ขึ้นแล้ว ไอมันขึ้นแล้ว
ขึ้น มันขึ้นกี้แล้ว
เดี๋ยวนี่มันขึ้นอยู่
มันขึ้นกี้แล้วเหรอ
โอ้ นี่มันกว่ามันจะนั่นนะ มันเดือดอยู่ มันอยู่
เขายังบ่เปิดอยู่
เปิดอยู่ว่ะ เดี๋ยวจะทำอยู่
เหมือนพัดลมเป่ามันหายเย็นนะ
แสดงว่ามัน
กิ๋นปีกไก่ กิ๋นเป็ดก้าน่ะ ก้า
ไก่ ป้อเขยบอกไก่ ไก่ตุ๋นยาจีนของดี
กิมจิ ของญี่ปุ่นคือกิมจินาเยะ
โอ้
ใส่น้ำมาใส่นี่หมด กิ๋นน้ำนะ ซดน้ำอร่อย
มันก็เหมือนเป็ด แต่กันไก่เฮาตุ๋นนั่นแหละ ไก่ยังเฮาตุ๋น
แม่น เฮาตุ๋นนะ แต่ว่าบ่ใจ้อัน ไอ้ยาจีนเฮาใส่อะ
นี่อยากบ่ชอบ มันไปอยู่ในมาม่าเลยนี่ น้ำตุ๋นน่ะ
บ่ให้หดมาม่าหันกับเรามันอยากเข้า เพราะมันห้าวหด
ไอ้วิว
ฮะ มันก็อันที่ยิงกิ๋นก่อนนะกะ ห้าวหด ห้าวหดต๋ายแท้มันบ่กิ๋นเนาะ
พอดีอะ ตัดวิดีโอนี่ให้ลงพอดีอะน่ะ ลงยูทูบ
เพราะมันว่ามันกิ๋น
เนี่ยมันเหลือง
เพราะพอมันกิ๋นมาม่า
แต่ตำส้ม
ซื้อมา 50 30 บาท ให้น้อย
ถ้าเปิดต๋อนนี้มันก็เดือดเหมือนกัน โอเค
ตอนนี้เราฟังมันเดือดอยู่ ซิมฟังเสียงมัน ปุดปุดปุด
ได้ยินอยู่
มันก็เหมือนเฮาขี่ไก่
ไก่ตุ๋นน้ำยาจีน
ถ้ามันหิวมันก็แก้ มันจะสั่นยงๆ กิ๋น เพราะมาม่าบ่ลองทำนะ มากิ๋นเหล้าอะ เฮ้ย ต๋ายกับเหล้า มันมีตังค์ซื้อเหล้า บ่มีตังค์ซื้อกับข้าวอะ เออเนาะ
เปิดอัดคลิปลงยูทูบเดี๋ยวไอ้ได้ยินพอดีอะ
แต่ได้มันยัง มันกิ๋นข้าวมันกิ๋นคนเดียวมันต๋ายนะกะ กิ๋นต้องหอมหน้า มาม่าบ่สองหัวมันเล่น กูมันมาตายในบ้านเฮา มันจะมาชันเขาแล้ว ตายได้ไหนเนาะ
เออ นะ ต้องไปกี่ข้อ
มันกิ๋นเหล้ามันเจ้าเลย น่า
ต้องกิ๋นข้าวเนี่ย
เอ็นดูมัน มันจะตายแล้ว หมอจะถามกิ๋นเหล้ามันจะกิ๋น
เดี๋ยวมันก็เลิกก้า
ฮะ
เดี๋ยวก็เลิกแล้ว
ว่า โอ้ เป๋นปันเต๊อะ หมอ คนหมาก็กิ๋นขี้ไม่เลิกได้ มันเลิกวันละกำแล้วเนาะ เนาะ เดี๋ยวแม่ก็แค่เอาเรื่องมันละ กิ๋นละ เอาว่าแม่กิ๋นนี่ว่าทำกันเหมือนลูกเมียแตกเลยหายกิ๋นหมดอะเนาะ บอกแล้ว มันฟังเอาแล้วแต่
ดูมันเดือด
กำลังขึ้นมาอีกแล้ว
ไอมันขึ้น มันยังเปิดได้เลยอะ ปะเฟย
ยัง เอาสักคำก่อนเลย เปิดได้ ตอนนี้มันฮ้อนอยู่อะ
มันเดือดแล้วนะฮะ มันสักกำอะ มันจุก อันนี้คนเดียวมันกาไฟนั่น
เดียวมันกะ
แล้วหม้อนี่มันดีแล้วเนาะ เรียกไปเลย กว้างเลย
หม้อมันใจ๊ได้อยู่
อ๋อ มีถ่าน
ไม่ ถ้าหม้อใจ๊ใส่อย่างอื่นอะ
บางครั้งใจ๊แก๊สเขานะ เอาได้น้ำเปล่ามา เอาวางเลย มันก็เดือด มันเอาอย่างนั้น แบบว่าเนี่ย ที่เขาแก๊สส่องฝา เออ มันก็ใจ๊แบบเดียวกั๋นนั่นแหละ ใจ๊เป๋นถ่าน
แก๊สนะกะ ก่อนมีขายมาเดี๋ยวเขาส่องฝา
ก่อนมันมีขายหมดอย่าง เอาละ เดือดขึ้นมาแล้วดู
มีแล้วก็หาแก๊สรวมน้ำเดียวเนาะ
เนี่ย
ก่อนส่องฝาแท่งนึ่งเนาะ
เอาไปเลย อ๋อ
อื้อหือ น้ำยาจีนบอยยังอยู่อยู่
คือว่าถ้ามันก็ได้น้ำ น้ำมาเติมหน่อยก็ได้แล้ว
ไว้